ห้องนี้ตึกนี้เท่าไหร่
ตึกนี้เหรอ2 ล้านอ๋อ2 ล้านค่ะ
2 ล้านชั้นเดียว
ไม่2 ชั้น
เอาสองชั้น
ขึ้นทางไหนอ่ะ
แต่ตรงเนี้ยขึ้นไม่ได้พี่ต้องไปขึ้นบ้านนู้นเนี่ยบ้านหนูเหมือนเขาวงกตแล้วมีที่ตรงไหนว่างพ่อก็จะสร้างไปเพิ่มอีก
ไง
หุยไอ้ฟอย ไอ้ฟอยมันรั่วไป
เฮ้ย
ที่สร้างมารวมกันอันนี้ก็คือของขวัญที่พ่อให้ด้วยรวมกันก็2 ล้าน
บ้านหลักใช่ไหมตอนนี้
โอ๊ย ว่ามันเป็นของมงกุฎจริงๆด้วยว่ะ
ใช่ใช่มันเป็นเขาวงกต
อันนี้คือเราอยู่ในบ้านใหม่ที่ของมิ้น
บ้านใหม่ข้างบนโอเคโอเคเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่ต้องเดินกลับไปทางเดิม
เราจะกลับไปที่บ้านหลักของมิ้นโอเคไปก็คือที่ตรงนี้50
โอเค
ล้าน
ใช่จ้ะพื้นอ่ะ
พื้นราคา
คือราคาเท่าไหร่อ่ะ
สบตาแม่หนึ่งที
5 ละ500,000 5อะไร5 ล้าน
เดี๋ยวเพิ่งอันนี้ต้องไป reaction
เดี๋ยว
ซื้ออะไรไม่อยากบอกราคาเพราะเจ็บปวด
หรอ แล้วเงินใครแม่ เมลอนลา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 
อันนี้ So Yesterday
อีอีอาเม
So Yesterday แล้วค่ะ
ทำไมอ่ะ
เก่าไปแล้วหรอ
เก่าไปแล้วค่ะ
ก็อุตส่าห์อัปเดตล่าสุดนี่ดูก็มาดีครับก็เพิ่งร้องเมื่อวัน
ขอใหม่กว่านี้ใหม่กว่านี้
ไม่รู้ผมรู้แค่เมลอนแล้ว
เมลอนก่อนสงกรานต์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันนี้เรามาบ้านดาราผมบอกเลย
ไม่ฟอยเราก็ไปบ้านดาราทุกเทป
อันนี้คือดาราแบบพูดชื่อเขาปั๊บเขาดาราทันที
คือ เอลิส
ดาราช่องน้อยสีผมบอกเลย ผมเคยร่วมงานเขาด้วย
นี่คำว่าช่องน้อยสีคนวินเทจมากเลย
ช่อง2มากกว่านั้น1ช่อง3น้องมิ้นท์ชลิดาแต่คือบ้านหลังนี้เนี่ยเห็นเขาบอกว่าอยู่มา7
ช่องสาม
ปี30 ล้านครับพี่เผือกอยู่ด้านหลังฟอร์จูนเลย
แต่มัน ตอนแรกใจไปบ้านมิ้นคิดว่าจะอยู่ในหมู่บ้าน
นึกว่าอย่างนั้นใช่ไหม
30 ล้านคือทั้งที่ทั้งบ้านทั้งทำ
ใช่ ใช่
เฮ้ยก็โอเคนะสำหรับ location นี้แต่เพียงแต่ว่ามันก็จะไม่สำหรับดารานะมันก็จะไม่ค่อยส่วนตัวนิดนึงมิ้นท์ชลิดาออกตัวเปิดตัวเลยมิ้นท์เมลอนแม่เมลอนละเลย
โอเคนะไม่ แพงนะไม่แพงนะ ตั้งแต่สงกรานต์อ่ะ
มิ้นท์จ๋า
ทุกคนผิดหวังในตัวฟอยมากร้องเมลอนเดือนกว่าแล้ว
มิ้นท์ไม่อยู่ในห้องนี้ดาราอยู่ไหน มิ้นท์ชลิดามิ้นท์ชลิดาอยู่ไหมครับ มิ้นท์ไปไหนอะครับ
ไม่อยู่แต่นี้อยู่กับช่างทำหน้าทำผมเขา
ทำไมวะแต่งหน้าเสร็จ
พี่
อยู่นี่
สวัสดี
อยู่นี่ไอ้ฟอย
ก็เดินเข้าไป
พี่บอย
ว่าอยู่ก็เมื่อกี้ออกมาจากห้องนี้ตรงกลางเลยค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บสวัสดีมินนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
งงไปหมดบ้านลึกลับซับซ้อนมาก
อันนี้ตอนแรกเลยไหม
บานแรกเลย
นี่ค่ะ
เอานี่เพิ่งบานหรอใน 30 ล้านนี่คือรวมอันนี้หรือยัง
อันนี้ ยังอันนี้มาที่หลังคุณพ่อเห็นว่าแบบเริ่มไปป้วนเปี้ยนวุ่นวายเยอะข้างในบ้านไม่มีความเป็นส่วนตัวก็เลยทำเหมือนสตูดิโอไว้ถ่ายแบบ YouTube หรือว่ามีน้องๆมาไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ว่ารบกวนนี่ใครรบกวนใครฮะ
พวกหนูนะคะ
ไปรบกวนพ่อ
ไปรบกวนพ่อ
พ่อบอกช่วยออกไปทำอะไรกัน
ใช
ข้างๆให้มัน่เป็นสัดเป็นส่วน
เขาก็เลยสร้างห้องนี้แล้วก็ทำห้องน้ำให้ด้วยว่าไม่ต้องเข้าไปยุ่งกันในบ้าน
เข้าไปดูเลยเหรอ
เข้าไปเถอะเข้าไปเถอะ
ได
เข้าไป้ดูกันเข้าไปดูกัน
มา
ทราบมาว่าคุณพ่อตั้งใจสร้างให้วันเกิด
ใช่ค่ะคุณพ่อสร้างให้ข้างบนก็เป็นห้องเก็บของ
สร้างให้วันเกิดแล้วทำไม
เพิ่งเคยเห็นว่าคนสร้างบ้านให้วันเกิดแล้วแบบว่าวันเกิดมาสร้างจริงๆอ่ะ
เดี๋ยววันเกิดจะสร้างบ้านให้
เดี๋ยวสร้างบ้านให้
นี่ของจริง
แล้วเนี่ยสร้างให้ละมีไฟเฟยอะไรจริงจังด้วยขอเดินดูหน่อย
ใช่เปิดได้นะคะเผื่อหน้าแสงเราไม่พอเพิ่งซื้อมาแพงชิบเป่ง
เปิดจะได้แบบดูมัน feel แบบ
จริงป่ะนี่เท่าไหร่
ประมาณเท่าไหร่แสน
30,000
บ้า
จริงรวมอุปกรณ์แล้วก็มีเอฟเฟกต์
มันออกอีเวนท์ทีละ300,000นะมาอันนี้อันละ30,000มาบ่นโอ้
ข้างในเป็นแคทวอล์กนะคะ
แคทวอล์ก
จริงเหรอ
ไหน
เปลี่ยนชุด
อุ้ยห้องใหญ่นะจริงๆแล้วนี้มันมีห้องอีกนะ
ใช่ใช่
ใช
อันนี้เราก็ไว้ถ่ายแบบว่าเผื่อรีวิว
่ ไว้ทงไว้ถ่ายใช่เราไปเช่าผ้าเดี๋ยวหนูไปเช่าผ้า
เอาไหน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ขอต้อนรับสู่ของฝากนักกอล์ฟนะฮะผมสอนวิธีจับแบบกริปครับใช้นิ้วชี้กับนิ้วก้อยล็อกไว้
ครับ โอ้นี่อันนี้เรียกว่าแบบอะไร
แต่ถ้าอย่างนี้ปั๊บมันจะเกิดการดิ้นได้เขาเรียกว่าปั่นแรก
ครับ ดิ้น อ๋อ
ปั่นแรก
อ๋อโปรจะเรียกปั่นแรกปิ้น
ปิ้นครับ ถ้าเกิดว่าคนยังจับไม้เป็นอย่างนี้ก่อนได้ฮะ
ครับ
โปร
อ๋อ
ปั๊บ
อ๋อ
ไปแค่นี้
นี่วง
ไปแค่นี้
เดี๋ยวด้ามจะเข้าคางเกือบแล้วอีกนิดเดียวเปลี่ยนพ็อป เจอแล้วเขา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 เจอแล้ว
ตาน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 
แม่งนะ ไปเปลี่ยนพ็อปเดี๋ยวอีกด้านนึงอีกด้านนึง
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ไม่บ้านเขาหมดแล้วเหรอให้คุณเล่นเยอะขนาดไหนบ้านเขามีอีกเยอะ
เหมือนเป็นห้องโดเรมอนแล้วอะ
นี่แค่มุมเดียว
ห้องนี้ตึกนี้เท่าไหร่
ตึกนี้เหรอ1.7 ล้านป่ะที่พ่อบอกเท่าไหร่2 ล้านอ๋อ2 ล้านค่ะ
2 ล้านชั้นเดียว
ไม่2 ชั้น
เอาสองชั้น
ขึ้นทางไหนอะ
แต่ตรงเนี้ยขึ้นไม่ได้พี่ต้องไปขึ้นบ้านนู้นเพื่อไม่ให้คนนอกอะขึ้นไปข้างบน
ไง
อ๋
ได้
เหมือนตึก Impact เมืองทองไงลานจอดรถชั้น2เชื่อมกับข้างบน
อ แม่งเทียบกับ Impact เลย
Impact ไงก็คือเฉพาะชั้น2ที่ขึ้นได้
ใช
ที่ขึ้นถึงกัน่
จากบ้าน
ตอนนี้บ้านหนูเหมือนเขาวงกตแล้ว
ได้ เพื่อความปลอดภัยอ๋
ถ้ามีที่ตรงไหนว่างพ่อก็จะสร้างไปเพิ่มอีก
อ๋อเหรอ
อเหมือนต่อบล็อกอะเหมือนบล็อกบล็อกบ่ล็อก
ใช อันเนี้ยที่เห็นนะ3
พอพื้นที่เต็ม
ชั้นนะข้างบนน่ะเป็นระเบียงกุหลาบของหนู
ซึ่งเป็นบล็อกที่3ที่พ่อต่อขึ้นไป
ต่อขึ้นไปอีกซึ่งถ้าเกิดลูกๆคนไหนมีกิจกรรมเพิ่มก็ระวังสวนลอยฟ้าเพิ่ม
ขึ้นไปเรื่อยๆอีกต้องมีผู้รับเหมาส่วนตัวด้วย
ใช่คือถ้าเกิดว่าใครจะสร้างอะไรเพื่อนๆก็จะโทรมาบอกว่ามินช่วยให้พ่อตีราคาให้หน่อย
เขามีราคาอยู่ในมือเขารู้ไงว่ามีอะไรต้องใช้เท่าไหร่บ้างอันนี้หาเงินให้เราได้แบบเกินตึกที่พ่อ
ใช่ใช่
เกินมูลค่ายัง
สร้างไหม
ยัง
ยังเหรอเอาจ้างน้องได้นะครับ
มันเพิ่ง
ยังไม่ถึงปียังไม่
รีวิว
เริ่ม
ถึงปี
1 ปีเอาไว้คืนทุนหน่อย
ใช่ ค่ะยัง
เดี๋ยวเราจะขึ้นเรา
ไปดูข้างใน
โซนต่อไปเป็นโซนอะไร
ต้อง
ข้างในบ้านละ
เป็นตัวบ้าน
ไปดูแต่รีบไปเถอะ
ทำไมอ่ะ
เย็นให้ทอยเลยหัวกูตอนเนี้ย
อ๋อ โอเคได้
ฮะ
อ๋อนี่เตรียมตัวปูเข้าเรื่องเหรอ
เจ็บปูเข้าให้
เฉียบมากห้องมิ้นเย็นเย็น
เย็นเย็น
อุ้ย
ตายฟอย
บ้านดาราแบบดาราจริงๆแบบเป็นดาราช่อง3คนแรกในรายการเราเลยนะ
ตื่นเต้นนะ
จริงปะเนี่ย
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ใช่แบบมิ้นท์ชลิดาช่อง3อ่ะ
มา
มามุมนี้บ้านตรงไหนบ้าง
มีอะไรบานบ้าง
ตรงนี้ที่บานหนูว่าน่าจะเป็นหินพื้นหินอ่อน
ครับ
ใช่หินส่วนใหญ่
เป็นหินจริงพอทำมาแล้วพอมาอยู่จริงๆรู้สึกว่าคิดผิดที่ใช้หินจริง
ทำไม
เพราะว่าอะไรหกใส่ปุ๊บแบบมันดูดเลยพี่
มันด่างเนี่ย
น้ำแดงแกงเขียวหวานคือประสบการณ์นะมีมาหมดแล้ววายเวลาใครมาทำอะไรหกนี่คือใจสลาย
หกนี่แบบใจ
ไม่แล้วดูดแล้วมันเป็นผลอะไรกับเนื้อหินเขาไหมหรือว่าก็ไม่เป็นไร
ก็คือมันดูดเข้าไปแล้วมันก็เป็นสี
เป็นละ เป็นสี
เป็นสีด่างก็เหมือนที่เราเคยเจอหลายๆบ้านไหนตรงไหนที่แบบว่า
นั้นไปเลย
บางจุดใช่ไหมบางจุดใช่ไหม
จุดเกิดเหตุที่เคยเกิดเหตุขึ้นมิ้น
จุดเกิดเหตุก็จะมีเนี่ยนั่งปูเสือกินกันตรงนี้แล้ว
ด่างๆใช่ไหม
ชอบที่เรื่องปูเสื่อกินด้วย
ก็เป็นวายนั่นแหละนั่นแหละ
บ้าน30 ล้านปูเสื่อกับพื้น
ปูเสื่อกับ
เนี่ย
อ๋อประมาณนี้
จังหวะวายหก
ก็ตามการใช้งานนะมิ้น
ใช
นี่
่
ถ้าอย่างนั้นใครที่ใช้หินอ่อนจริงก็อาจจะต้องเรียกช่างมาขัดแบบเนี้ยถ้าอยากใช้อะเนาะแต่
แทน
ใช่แต่ถ้าย้อนกลับไปได้มินก็ไม่ใช้เพราะว่าบ้านมินอะผู้ชายเยอะ
ถ้าย้อนกลับไปได้มิ้นคิดว่า ไอ้นั่นไอ้นี่หกใช่ไหม
ใช่คือเด็กผู้ชายจะไม่มีความแบบรักษา
เอาเดี๋ยวมีน้องชายอีกอะไรอีก
น้องชาย 3 คน
เออเข้าใจนะ
เออว่าลืมไปเยอะเลย
พี่แล้วสัตว์เราก็เยอะมีไก่ใช่ไหมไก่นก
ฮะ
เดี๋ยวนะบ้านเธอมีไก่ด้วยเหรอ
เลี้ยงไก่
เดิมแล้วอะไอ้ตรงตึกนั้นอะเป็นเล้าไก่แล้วคุณพ่อก็ได้ทำการละเหตุไก่ย้ายไปอยู่เขาใหญ่กรงเล้าไก่ก็เลยต้องย้าย
เลี้ยงไก่ ก็เลยย้าย
ไป
ไป
ก็เป็นตึกของมิ้นไปวัน
แล้ว
ใช่ใช่
เกิดแต่บ้านมันไม่มีกลิ่นแบบสัตว์เลี้ยงนะบางทีเรารู้สึกว่าบ้านที่เลี้ยงสัตว์เยอะมันจะมีกลิ่นแล้วขนาดเลี้ยงหมาก็มันต้องมี
ใช่ดิ มีกลิ่น
ไม่เราต้องมีกฎในบ้านพี่
กลิ่น แต่นี้ไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นเหม็นเลย
ออกกฎกับหมาและนก
ยังไงยังไงยังไง
ว่า
ก็คือถ้าจะขับถ่ายก็ไปข้างนอกแต่ว่าอย่างน้องอ่ะก็ต้องทำแพมเพิร์สนกขึ้นมาจริงพี่ฟอยมันมีแบบ
คำว่าแพมเพิร์ส
คือมันบินแล้วก็ใส่เป็นเหมือน
อันแค่เนี้ย
เสี่ยวเนี่ยเหรอ
ใส่เลยนกอะเป็นสาเหตุที่ทำให้
อยากเห็น
chandelier ตกลงมาในราคาหลายแสนร่วงลงมาทั้ง chandelier ดีที่นางนกมันบินหนีออกไปทัน
เอ๊ะนี่กูอยู่ใน
แต่ใครมันจะมาเลี้ยงนกในบน chandelier วะ
นี่จูแมนจี้หรืออะไรวะเนี่ย
ล่าสุดที่แปลกที่สุดคือเลี้ยงกวาง
ตรงนี้
เลี้ยงกวางในบ้าน
นี่รัชดานะ
ใช่ จริงๆแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้อยู่ก็คือน้องได้กลับเขาใหญ่ไปแล้วแต่ว่าช่วงแรกๆที่แม่ไม่ให้นมอ่ะน้องหนูต้องให้นมเขาทุก2
อ๋ออยู่ที่เขาใหญ่
ชั่วโมง
อ๋อแต่ตัวเล็ก
แล้วมันก็ร้องต้าต้าตามน้องชายก็คือเดินตามทั่วบ้าน
เสียงเมื่อกี้แค่จำลองเสียงกวางจริงๆนะ
เอามึงเดินแบบกวางด้วย
นี่จำลองให้ดูเผื่อใครนึกถึงภาพกวางไม่ออก
คาเวียมีกวางมาบ้านลูก
ใช่ใช่
ทำไมวะกูค่าตัวกูเท่ากันนะเว้ย ทำไมมึงได้ลูกค้าเยอะกว่าด้วยกูต้องทำอะไรเยอะ
ไม่รู้ตัวไปเสียงด้วย เฮ้ยพี่หมามอง
เฮ้ยเฮ้ยมันจะโซ่เฮ้ยเฮ้ยมันจะบุกนะ
หมาแยกไม่ออก
มากวางมากวางมา
บ้าบออุ้ยดูดิกลัวเลยอ่ะ
พื้นอ่ะ
พื้นราคา
ราคาเท่าไหร่อ่ะ
สบตาแม่หนึ่งที
5 ละ 500,000 5อะไร5 ล้าน
เดี๋ยวเพิ่งอันนี้ต้องไป react ฉัน
เดี๋ยว
นี่ต้องไป react เราไม่ใช่ react เจ้าของ
ไม่รู้
นี่เจ้าของ react แทนแขกแทนพิธีกร
จริงปะเนี่ย
ไม่ถึงไอ้นี่ก็เดี๋ยวน้องช็อกตาย
เอา
2 ล้าน
2 ล้าน
ขอบใจกับพวกเรา
ตกใจกว่าพวกเราอีกอ่ะ
ไม่
ไม่ซื้ออะไรไม่เคยบอก
ซื้ออะไรไม่อยากบอกราคาเพราะเจ็บปวด
หรอ แล้วเงินใครแม่
ห้
อันนี้เป็นห้อง
องนี้เป็นห้องดูทีวีค่ะแล้วก็ห้องเล่นบอร์ดเกมของเด็กๆเราก็จะมีเพื่อนๆแบบมาเล่นเกม
นี่หอม อ๋อเพื่อนน้องๆมา
เป็นบ้านแบบว่า
ใช่ทุกคนก็จะเป็นบ้านปาร์ตี้รวมตัวใช่ค่ะร้องคาราโอเกะนอน
รวมตัว
ก็คือห้อง entertainer เลยแหละห้องไว้รับแขก
เล่น ห้อง entertain ใช่ถ้าเกิดเพื่อนๆมาส่วนมากก็จะมาอยู่ห้องนี้
แต่ว่านี่คือพื้นที่ว่าก็คือพื้น
พื้น
ไม้สัก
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 ไม้สักอันนี้คือมันอยู่กับบ้านเก่าหรือไงหรือ
ไม่ค่ะทำบ้านหลังนี้ทุบแล้วก็สร้างใหม่หมดเลยค่ะ
อ๋อตอนที่เรามาซื้อเนี่ยเขามีหลังเก่าอยู่แล้วเราทุบหมดเลย
เขามีหลังเก่าแต่คุณพ่อทุบหมดเลยทำโครงสร้างขึ้นมาใหม่
ทำไมถึงเลือกเป็นไม้สักอ่ะห้องนี้
น่าจะคุณพ่อชอบ
เวลาเดินแล้วมันรู้สึกว่ามันนุ่มเท้ากว่า
แต่ว่าชอบนะมินชอบคือห้องนอนมินอะก็เป็นไม้สักเวลานอนแรกๆคือแรกๆนึกว่าผีหลอกมันจะมีเสียงดังแปะ
มันจะดังปัง ปะ
แปะ
ปังใช่ไม้
ตลอด
แต่พอหลังๆมาดัง
เฮ้ยอันนั้นอะใช่แล้วไม่ใช่ไม้แล้ว
แต่บ้านหลังเนี้ยลูกไม่มีใครมีส่วนเกี่ยวข้องนะพ่อกับแม่อย่างเดียวสองคน
อ้าว
ใช่ที่ออกแบบ
แต่เงินของ
แล้วมินก็ไม่ค่อยรู้ราคาพี่ฟอยพี่บอกเพราะว่ารู้แล้วรู้สึกว่ารู้สึก
เออ เดี๋ยวใจเสียเดี๋ยวใจเสียเดี๋ยว
ใจเสียก็
มาจะ
ใจเสีย
รู้เป็นก้อนไปเลยดีกว่า
ทีเดียวไปเลยดีกว่าไม่แล้วทำไมถึงตัดสินใจมาอยู่ตรงนี้
ใช่
ไม่ไปหาหมู่บ้าน
เออ
ใหญ่ๆหน่อย
แล้วอยู่ตรงนี้มันคือคนผ่านเยอะไง
ใช่จริงๆเคยไปดูหมู่บ้านแล้วแต่มันไม่ตอบโจทย์เพราะบ้านเราคนเยอะไม่งั้นมันก็จะต้องซื้อแบบหลังใหญ่มากซึ่ง
เราก็ไม่ค่อยส่วนตัว
ใหญ่มาก
เราอยากได้บ้านที่รู้สึก homey แต่ทั่วถึงเดินหากันเจออะไรเงี้ยซึ่งแบบห้องนอนมันยากต้องมีตั้ง5ห้องนอน
ต้องห้าห้อง
ก็เลยคิดว่าอ่ะงั้นก็ซื้อในซอยเดิมที่เราถนัดแล้วก็สร้างขึ้นมาตามที่เราชอบดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม
ความคุ้นเคย
เพราะถ้า 6-7ห้องนอนจัดสรรนี่จะไปร้อยเอา
โอ้ย
ยากใช
นะ
จริง
มันจะไปร้อยเอานะ
่
ๆแล้วความส่วนตัวล่ะความส่วนตัวเราเคย
เออเรา
จริงๆมินก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันลำบากมากเราก็เข้ารถเข้าบ้านจบไม่ได้ไปแบบปาร์ตี้กับเพื่อนข้างบ้านอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่
อืม
บ้านนี้บ้านมิ้น
ก็ดีก็มีคนเป็นหูเป็นตาคนแถวนี้ก็จะรู้จักแล้วก็จะแบบคอยสอดส่องเวลาหนูก็จะมีพวกแบบใดๆมาบ้านเรื่อยๆมาส่องดูมายืนรอดูก็มี
รู้จัก ปาปารัสซี่อ่ะพวกโรคจิตอ่ะ
<laughs> ใช่คุณลุงแถวนี้ก็จะโทรมาบอกแม่ว่าแบบเนี่ยแบบมีคนแปลกๆมาเดินหน้าบ้านอีกแล้ว
เพราะถ้ามาแปลกๆมานี่ก็เห็นกันหมดทั้งซอยเนี่ย
เห็นหมด
เห็นทั้งหมด
มันก็เหมือน
แล้ว
ใช
มีคนช่วยดู
ก็มีกล้องวงจ่รปิดอะไรด้วย
แล้วหนูอยู่ในนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วไงตั้งแต่เกิดซอยเนี่ยทุกคนก็จะรู้สึกว่า homey เป็นกันเอง
รู้จักกันหมดแม่นอนไม่ได้คือแม่ก็คือต้องเต็มที่เต็มระบบทุกอย่าง
ตอนแรกจะเป็นไม้ธรรมดาแต่ว่าแม่บอกว่าไม่ได้หรอจ๊ะนี่บ้านมิ้นนะ
ใช่
หรอแม่ทำหน้าอย่างนี้ด้วยหรอไม่ได้หรอกนี่ด้านบ้านมิ้นชลิดาไม้จะต้องเป็นไม้สัก
ที่ใช้ไม้สักเพราะอะไรป่ะมันแค่ลายสวยอย่างเดียวแต่ความทนน่ะเนื้อเขานุ่มนุ่มกว่าไม้อย่างอื่น
ใช่เป็นรอย
เจาะ
อ๋อมัน
แล้วแม่ก็ใจสลายทุกรอบถ้าเกิดว่าบ้านที่แบบ
บิด
activity แบบเราอ่ะก็ไม่เหมาะ
พวกไม้จริงทุกชนิดนะ
ทำรีโมทตกทีจ๊อก
จ๊อกมันก็เป็นรอย
จ๊อก
มันก็บิดละห้องนี้ทั้งหมดประมาณเท่าไหร่มิ้น
อยู่แล้วอ่ะ
3 ล้าน
ฮะ ห้องนี้
อ๋อหมายถึงว่ารวมโครงสร้าง
รวมหมด
และอันเนี้ยรวมหมดยัง
ด้วยรวมโครงสร้างด้วยรวมโครงสร้างด้วย
รวมทุกอย่างที่เป็นห้องนี้คือ3 ล้าน
ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
ห้องครัวนี่เห็นบอกว่าห้องครัวนี้บานด้วยใช่ไหมมิ้น
ใช่เพราะว่าตอนแรกอะสร้างโครงสร้างขึ้นมาแล้วค่ะพี่แล้วก็คุณแม่บอกว่ามันเล็กไป
คือก่อนอันนี้มันสุดแค่ไหนสุดแค่ตรงนี้
เท่าที่มิ้นยืน
เท่าที่มินยืนก็คือ
สุดตรงนี้ยื่นออกมาตรงนี้
นี่
ใช่แล้วก็ทุบขยายเพิ่ม
พื้นที่ตรงนี้ แต่ก็เป็นห้องคลีนๆนะเป็นสไตล์แบบคลีนๆนะ
ห้อง clean แล้วก็หนูว่าถ้าแพงอีกแพงก็คือ built-in
built-in นั่นแหละ
built-in เยอะเพราะว่าของเยอะใช่
built-in นั่นแหละ
แต่ว่าห้องนี้ก็คือได้ใช้งานเยอะเพราะคุณแม่ก็ทำอาหารเองกับข้าวเองน้องชายมินก็ทำพวกเบเกอรี่เอง
อืม อ่าฮะ
อ๋อก็เป็น
วันนี้เราเข้ามาได้กลิ่นหอมวานิลา
ใช่เขาชอบอบขนมปัง
ไม่
อ๋อคุณ
วัน
กลิ่นตัว
ฉีดมา
ทากินวานิลา
กลิ่นตัว
อ๋อห้องครัวบานไปเท่าไหร่ครับ
ห้อง ล้านใช่ไหมแม่เกือบล้าน
เกือบล้านโอเคนะประมาณนี้
เพราะ ว่ามันก็มี built-in ไง
built-in นี่ก็เป็นแสนแล้วนะ
ครับ
ไปดูข้างบนกันไหม
ป้า
ไปดูข้างบนค่ะ
ไปรบกวนกันครับ
เจอเพื่อนไงแล้วมัน
คาเวีย ไปเที่ยวเล่นไหมไปเดินเล่นกันไหมไปเล่นข้างนอกกันไหม
เราจะวิ่ง
ฟอย
ไปเล่นข้างนอกกันไหม
ไปไหนไปไหนอะเฮ้ยฟอย
ไปเล่นข้างนอก เดี๋ยวไปเล่นกับหมาก่อนเดี๋ยวมาไปเล่นกับหมาก่อน
เขาเป็นคนรักสัตว์ใช่ใช่ใช่
อ๋อโอเคค่ะเห็นเขาเป็นกวางแหละ
คาเวียคาเวียเฮ้ยคาเวียมาเป็นคอกี้ได้ยังไงและแน่นอนอยู่แล้วนะครับวันนี้ผมอยู่กับน้องๆคอกี้นะครับเพราะว่านี่คือช่วงเรียบหรูดู cool แบบไม่บานปลา วันนี้นะครับผมอยู่ที่ร้าน Corgi in the Garden นะครับดูจากสไตล์การตกแต่งร้านแล้วนะครับต้องบานปลายอย่างแน่นอนแต่ว่าจะบานขนาดไหนนั้นจะเรียบหรูขนาดไหนนั้นไปเจอเจ้าของร้านกันดีกว่าครับไปเจอพี่ปุ๊กกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ปุ๊กสวัสดีครับที่นี่ชื่อว่า Corgi in the Garden
ใช่ค่ะ
คอนเซปต์เริ่มต้นเริ่มแรกเนี่ยเป็นสไตล์แบบไหนครับการตกแต่งร้าน
ก็คือออกแบบเป็นสไตล์ loft loft พอมันมีต้นไม้ด้วยอะไรด้วยก็เป็นเขาบอกว่า tropical loft
ก็เลยเป็น In the Garden เราเริ่มจากโซนไหนก่อนพี่ปุ๊กที่เราเริ่มต้นแรกเลย
จริงๆเราเริ่มต้นจากโซนนู้นค่ะ แต่ก่อนข้างหลังเป็นบาร์ แล้วตรงนี้คือมันมีแค่นี้ค่ะ แล้วตรงนี้เป็นระเบียง เนื่องจากตรงนี้เป็นที่อยู่อาศัยของเราด้วย เรามีบ้านเดิมที่เป็นแบบป้าย
ครับ
loft ไง พอเรางอกออกมาเป็นร้านนะคะ ก็คือให้มันล้อไปกับบ้านเดิม
เริ่มต้นเนี่ยวางไว้ไหมประมาณกี่แสนกี่ล้าน
แบบ แรกเลยอะเราคิดว่าล้านหนึ่ง
แล้วไปไปมามามันบานไปเท่าไหร่ฮะ
3 ล้านได้
3 ล้าน
ใช่
ก็คืออันนี้เป็นโซนแรกอันนี้เป็นต่อเติมโซน2นะฮะแล้วก็ด้านหน้าสุดเนี่ยก็เป็นร้านเครื่องดื่มต่างๆเป็น3โซนก็ตีซะว่าโซนละล้านน้องคอกี้เขาเป็นแบบสุนัขที่มาจากเมืองนอกอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ อ่ะ
อากาศอะไรบ้านเรามันยากอะเราต้องดูแลเขายังไง
ก็เขาจะมีกิจวัตรประจำวันของเขาที่แน่นอนพอถึงเวลาทำงานพี่เลี้ยงก็จะพาเข้ามาในนี้ค่ะ
ครับ ครับ
คาเฟ่เราตอนนี้เปิดให้เล่นกับน้องได้ตลอดเวลา
อย่างคอกี้เนี่ยมาจากเมืองนอกอย่างนี้ก็ต้องเปิดแอร์เขาตลอดเวลาอย่างนี้ค่าไฟเปลืองไหมครับพี่ปุ๊ก
เปลืองค่ะ
โอ้ยิ้มเปลืองค่ะอยากทราบค่าไฟประมาณครึ่งหมื่นไหม
โอ้โหโอ้โห
เกินเหรอฮะ
ประมาณ40,000กว่า
40,000 กว่านะครับใคร่จะเปิดคาเฟ่คอกี้นะครับแอร์เนี่ยสำคัญมากนะพี่มีวิธีเลือกแอร์ยังไง
ใช ใช่ ก็ต้องประหยัดไฟเนาะอินเวอร์เตอร์แบบนี้
อย่างแอร์ที่ร้านนี้ใช้นี่เป็นแอร์อะไรครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็ใช้เป็น Carrier XInverterPlus สีดำ
ตอนที่ผมเข้ามาตอนแรกเนี่ยก็ไม่ได้สังเกตนะพี่เพราะว่ามันเข้ากับสไตล์การตกแต่งของร้านและที่สำคัญนะครับใช้แล้วเนี่ยความเย็นทั่วถึงด้วย
ใช่ อืม ทั่วถึง
แล้วอย่างตอนบ่ายที่มีช่วงแบบว่าทำความสะอาดต่างแอร์มีผลในการช่วยในการทำความสะอาด
ใช่น้องอ่ะมีขนสองชั้นใช่ไหมคะก็คือเรื่องขนฟุ้งอ่ะเป็นเรื่องปกติ
ครับ
ตอนที่ช่วงมีฝุ่นเยอะๆอะค่ะ ก็คือช่วยเรื่อง PM 2.5 ได้ด้วย แล้วที่เนี่ยล้างแอร์บ่อยมาก แต่ว่าพอมาติดตัวนี้แล้วเนี่ยก็คือแบบประหยัดไปได้เยอะเหมือนกันค่ะ
มีระบบ self cleaning ให้ด้วยนะครับและอีกหนึ่งอย่างแอร์ก็เป็นสีดำด้วย
ค่ะ ใช่เข้ากับร้านไปอีก
เข้ากับเฟรมต่างๆเข้ากับสไตล์
ใช่
loft เข้ากับโคมต่างๆด้วยนะครับแอร์มันเย็นสบายส่งลมไกลใช่ไหมล่ะถ้าพี่ปุ๊กเขาไม่เอาเรามาอยู่ในห้องนี้เราก็จะไม่เย็นสบายใช่ไหมล่ะน้องหมาคอกี้เนี่ยความเย็นเท่าไหร่ที่เขาจะอยู่ได้
ประมาณ24-25ค่ะโดยเฉลี่ย
คือเคยไหมลืมเปิดแอร์แล้วเขาแบบว่ามีประท้วงไหม
เคยห้องนอนค่ะ ลืมเปิดแอร์ก็ว่าเห่าอะไรกัน เปิดแอร์ผ่านแอปไปเลย
ทันทีเปิดแอปผ่านห้องนอนเรา เพราะว่า
ค่ะ
แอร์ Carrier รุ่น XInverterPlus นะครับสะดวกมากๆเลยนะครับ เราสามารถสั่งงานตัวเครื่องได้ง่ายๆเลยนะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน Carrier in the Air นะครับ สามารถสั่งเปิดปิดแอร์ปรับอุณหภูมิต่างๆ ได้ผ่านแอปนี้แอปเดียวเลยนะครับและนอกจากนั้นนะครับยังสามารถเช็คค่าไฟในแอปนี้ได้อีกด้วยนะครับ
ใช่
และยิ่งตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่า เป็นอินเวอร์เตอร์ด้วยยิ่งประหยัดไฟเข้าไปใหญ่นะครับและเป็นฉลากเบอร์ 5 สูงสุดถึง 5 ดาวด้วยนะครับแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเงียบสุดๆ สบายไปเลยนะครับเพิ่งอยากทราบจากตอนแรกค่าไฟที่บอกว่า 40,000 พอเปลี่ยนมาเป็น Carrier X Inverter Plus มันลดลงไหม
อ่ะลดลง
แล้วมันเช็คได้ในแอปใช่ไหม
ใช
ว่าแต่ละเดือนเราใช้ไปเท่าไหร่
่ ใช่ค่ะดีมากค่ะ
เอานะฮะและนี่ก็คือความบานปลายนะครับทั้งตกแต่งร้านนะครับแล้วก็การดูแลน้องๆตอนนี้ขอเดินชมหน่อยดีกว่าว่า
ได้ค่ะ
ในส่วนไหนที่มันบานบ้างแล้วก็เล่นกับน้องคอกี้ที่นี่ด้วยไปเลยครับพี่ปูครับไป
ค่ะยินดีค่ะโอเคค่ะ
มันเย็นสบายนะมันเย็นสบายเลยมานั่งด้วยใช่ไหมและสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาแอร์ที่คุ้มนะครับแล้วก็ครบทั้งฟังก์ชันแล้วยังได้ดีไซน์สวยๆแบบนี้นะครับต้องแอร์ Carrier X Inverter Plus เลยนะครับสงสัยอะไรนะครับเข้าไปถามได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทุกสาขาหรือว่าไปส่องในเว็บไซต์กันก่อนก็ได้นะครับ Hashtag ครับแอร์สีดำต้อง Carrier ไปแล้วนะเดี๋ยวจะไปหาคาเวียร์แล้วนะไปเป็นกวางต่อ อันนี้เป็นชั้น 2
อันนี้ชั้นสองค่ะ
ชั้น2นี่ที่บอกว่าเชื่อมกับบ้านของมิ้นที่คุณพ่อเพิ่งสร้าง
ใช่ใช่ชั้นนี้ก็จะมี3ห้องนอนก็คือห้องน้องคนเล็กห้องคุณพ่อแล้วก็ห้องหมิน
แต่อันนี้ที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยผังเผิงอะไรเนี่ยคุณพ่อเป็นคนถ้าจะออกแบบ
กับร่วมกับสถาปนิกใช่ว่าเราอยากได้ฟังก์ชันแบบไหนแล้วให้เขาไป
ทั้งหมดนะ อย่างระเบียงนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เก๋ดีนะมองเห็นข้างล่างได้
อันนี้ก็ไว้แบบว่าใครมาแต่คนที่จะได้ใช้มากที่สุดคือคาเวียร์ก็คือไว้ส่องว่าโอเคใครมานางชอบมา
เอาไว้ดูหน่อยตรงนี้
คาเวียร์
ส่องตรงนี้
วันนี้ก็เป็นพื้นไม้สักอยู่นะ
อันนี้ก็ไม้สักชั้นนี้เป็นไม้สักหมดเลยค่ะพื้น
นุ่มเท้าดีนะ
ผมชอบกลิ่นเวลาเข้ามามันไม่ได้เป็นกลิ่นแบบนะมันเป็นกลิ่นไม้นิดนึงแล้วมันรู้สึกเป็นบ้านดี่
ใช
อ้าวแล้วกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ฮะ
กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่เผลอเลยเดินเพลินๆไปไหนมาเมื่อกี้เดินตามหมาไปถึงไหนอ่ะ
ไปเล่นกับหมาคอยี่เก๋ๆไม่ก็ตอนแรกพานี่ไปไงคาเวียร์ไปแล้วเราก็แบบหลงไปปุ๊บหลงมาเอ้ยมาอยู่สถานที่หมาเลย
ก็ว่าเอ๊ะมันอยู่ดีกลับมาเมื่อไหร่ อ๋อ อ๋อ
เปลี่ยนพันเลย
อ๋อลืมทักเลย
จิตเรานิมิตช่วงนี้เรานั่งสมาธิไง
โอเคอ่ะ ไป
อ๋อ
อันนี้คือห้อง
นี่ห้อง
ห้อง
นอน
นอน
นอนใช่ค่ะของมิ้นค่ะ
ของ
อ๋อ
บานไหมตอนนี้มีบันไหนบานไหม
ก็บานนะคะเพราะว่า built-in ก็เยอะแล้วก็พออยู่ๆไปสักพักมันโดนแดดโดนอะไรก็ต้องมีการทำใหม่พอมันโดนนานๆอ่ะ
อย่างนี้ปะ
มันด่างเหรอ
ใช่พวกไม้มันจะแบบที่ทำมามันก็จะมีการแตก
เหมือนมันขยายมันหดขยายหดแล้วมันก็
ใช่เพราะมันเจอฝนเจอแดดปุ๊บแล้วห้องมินคือพระอาทิตย์ส่องมาทางนี้เลย
ร้อนร้อน
นี่พระอาทิตย์ขึ้นทางนี้
สวัสดีทางนี้ก็คือจะเป็นห้องที่พังห้องแรก
ม่านเมินนี่ก็คือติดแต่แรกเลยป่ะเนี่ย
อันนี้มาทำที่หลังค่ะจริงๆตู้
ใช่ไหมดู
คุณรู้เลยเหรอ
เสื้อผ้ามินอะมีแค่นี้
ใช่
รู้ได้ไงอ่ะ
ก็มิ้นบอกว่าต้องมาแก้แดดแบบว่า
มันดูแบบ
ใช่
เจอแดดอะไรเงี้ย
โดดๆมาแล้วเป็น
ไม่อันเนี้ยคือเดิมอะเป็นระเบียงแต่ว่าพอแบบอยู่ๆไปแล้วแบบเสื้อผ้ามันไม่พอมีแค่เนี้ยพ่อก็เลยต่อเติมออกไปเป็นห้องแต่งตัวเพิ่ม
อ้าวเนี่ย ฮะ ขยาย กำลังจะทักว่ามิ้นเสื้อผ้าน้อยกว่าที่คิด
แล้วมัน กว่าดารา
ใช่แต่ก็เลยต้องต่อเติมไหนลองเปิดให้ดูได้ไหมว่ามันไปไหนต่อ
ได้แง้มได้ไหมด้านนอกเป็นยังไง
อันนี้ก็คือ
นี่ไปต่อไปต่อ
เฮ้ยอันนี้น่ารักเฮ้ยอันนี้น่า
ห้องแต่งตัว
Walk in closet
ใช่ใช่
เฮ้ยอันนี้ดูลึกลับดีนะ
อันนี้คือพ่อแบบถึงบอกว่าบ้านมินเป็นเขาวงกตที่
เขาวงกตจริง
อ๋อจริงๆมันตัดแค่นี้แล้วพอก็เติมขึ้นไปอีกนิดนึง
ใช่เติมมาอีก
ใช่
อ๋อเฮ้ยก็เจ๋งนะแล้วมินก็ดูได้ว่าใครมาบ้างตรงนี้
ใช่ใช่มินก็จะเปิดประตูจากโทร
ใช่ใช่ อุ้ยนู่นไปนู่นอีกไกลเลยไปอีกไกลเลย
อุ้ย อุ้ยบ้านเจ๋งเฮ้ยอันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋งตอนแรกเหมือนจะธรรมดาอันนี้เฮ้ยเจ๋งละ
มันมีซอยนี้อีกแล้ว
อุ้ยแล้วมันตีบแล้วมันมาปุ้ม
ใช่
มาบานตรงนี้เฮ้ยโซฟานี่ตัวแพงเลย
เปลี่ยนสีอีก่นี่ใช่ไปดู
ใช ค่ะ
เฮ้ยชิลเลย
มาเหมือนกัน
อันเนี้ยที่พ่อทำมาให้ทีหลัง
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
เดิมเนี้ยเป็นระเบียงแต่พอคิดไปคิดมาระเบียงอ่ะเราไม่ได้ใช้เพราะอากาศมันร้อนเรียนก็ทำเป็นห้องเสื้อผ้ามินเพราะมันติดกับห้องมินก็เลยตีมาเพิ่ม
ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ ทำไมเรื่องสีเขียวอ่านี้มัน
ชอบเป็นคนชอบสีเขียว
แต่เพิ่งมาเขียวในห้องนี้เองนะใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะอันเนี้ยมาทำทีหลังอื่น
มันแตกต่างออกมาเลยนะห้องนี้เดินเดินเดินซอยมา
เออมันดูไม่เหมือนกับในโซนที่เป็นบ้านอยู่
ๆไม่เหมือน ใช่ค่ะ
มันเหมือนเป็นอันเนี้ยเรารู้สึกว่าทำใหม่ขึ้นมา
ทำใหม่
ใช่
เติมขึ้นมาใหม่
ขึ้นมา
แล้วนี่เสื้อผ้ามิ้นควรจะประมาณนี้แหละค่ะ
อันนี้ดู เออ
เสื้อผ้ามิ้นควรจะประมาณนี้ค่ะ
ผมก็นึกว่ามีแค่ตะกี้เสื้อผ้าน้องมิ้นแบบโอ้โหนี่มีถึงนี่กระเป๋าอีกตรงนี้อีกตอนนี้ห้องเสื้อผ้ามันจะเป็นซิกแซกอย่างนี้นะปึ๊บ
ใช่ไปถึงนู่นค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะ
นี่เราโต๊ะเครื่องแป้งเขาก็แอบมุมแอบอะไร
แล้ว แล้วคือตู้เสื้อผ้าพ่อก็ใช้แบบฟังก์ชันเต็มอ่ะพี่อย่างเช่นแบบตรงเนี้ยแทนที่มันจะตัดก็คือต้องใส่เข้าไปได้อีกให้แบบสุด
พ่อแบบเก่งนะเนี่ย
อ๋อทะลุเข้าไปอีก
ทุกพื้นที่ต้องแบบเป็นฟังก์ชันได้หมดเลย
เป็นฟังก์ชันพ่อเก่งนะ
พ่อเจ๋งอ่ะ
ตรงนี้นี่น่าจะเท่าไหร่เป็น
ค่ะ
ผมว่าตรงแถว
อันเนี้ยรวมกับที่พ่อบอกก็คือตึกนั้นกับตึกเนี้ยที่สร้างมารวมกันอันนี้ก็คือของขวัญที่พ่อให้ด้วยรวมกันก็2 ล้านไม่รวมค่าเฟอร์นิเจอร์นะคะ
อ๋อ เฮ้ยก็
อ๋อนี่ล็อตเดียวกับตึกนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่เพราะว่าโครงสร้างมันแอบยากเหมือนกันนะ
ควรแค่โครงสร้าง ใช่ตรง
ใช่
ที่จะเชื่อมตรง
นี้ต้องมี 500,000 ล้านหนึ่งละมั้งตกแต่งอ่ะ
มินว่าอันเนี้ยน่าจะล้านหนึ่ง
แค่นี้ก็อันนี้ก็บานเยอะแล้วอะไรเนี่ยตอนเนี้ย
อันนี้ใช่ป่ะอันนี้แบรนด์ป่ะ
อันนี้คือชอบมานั่งกกบ่อย
ตัว นั้นป่ะ
ใช่
มาก
มั้ง
200,000 กว่า
สองกว่าได้มั้ง
ใช่ค่ะประมาณนั้น
สองกว่าได้
อ้าว
อันนี้ซื้อเอง
มั้งใช
ไม่นะ
พอ
่ไปดูมาหลายทีเหมือนกันสุดท้าย
ใช
ไม่กล้า
ก็
่ประเด็นคือยี่ห้อเนี้ยไม่ใช่ว่าจ่ายเงินแล้วได้เลย
ซื้ออ่ะ
ใช
นะรอข่องเป็นปีแต่ก็ชอบนะพี่เพราะว่ามันนั่งแล้วมันแบบกองกับพื้นดีสบาย
หรอ นี่แหละ แท้ ขายไหมถ้าสมมติว่า
ไม่ขายไม่ขาย
แต่เราอยากไปดูจุดที่มันเชื่อมกับบ้าน
ได้
นี่
หลังนู้นอะว่ามันเป็นยังไง
ได้ได้ได้ค่ะก็คือเลี้ยวเลี้ยวไปเลย
มิ้นนำเลยมิ้นนำเลย
ข้างนี้ก็คือห้องเก็บของ
หุยไอ้ฟอยไอ้ฟอยมันรั่วไป
เฮ้ย เฮ้ยไม่อยากจะเชื่อมันเป็นอย่างนั้นจริงเหรอ
ใช่ เอาให้มันแรงกว่านะ
เอาไปตัดออกไฮไลท์ไงที่สวนกุหลาบ
มีสวนอยู่นู่น
โอ้ภาระมากลูก
มีสวนอยู่นู่นอ้าวไป
สวนกุหลาบนี่ก็คือมีแต่ผู้ชายใช่ไหมมิ้น
ฮะ
สวนกุหลาบโอ้ยแขกเดี๋ยวไปเล่นตรงนู้น
อุ้ยตรงนี้มันมาเป็นห้องเก็บของเหรอ
เป็นห้องเก็บของ
โอ้
โอ้โห
เพราะต้องบอกว่าเริ่มสร้างบ้านมาพี่สิ่งที่ลืมเลยก็คือห้องเก็บของซึ่งมันสำคัญมากๆใช
เลิศ จริง แล้วเราอยู่กันตั้งกี่คน 7-8 คนบ้านเดีย่ว
ต้องมีห้องเก็บของแหละอยู่กัน6 คนน่ะ
ต้องมีจริงๆทุกบ้านต้องมีห้องเก็บของใหญ่ๆ
กระเป๋าเยอะ ก็ไปที่เก็บของแล้วตรงนี้มันมีตรงไหนบานไหมอันนี้พื้นอันนี้ก็เป็น
อันนี้เป็นพื้นกระเบื้องค่ะ
กระเบื้องละไม่ใช่ไม้ละ
เพราะอยากให้มันลิงก์กับห้องเมื่อกี้แต่ว่าไม่ได้ใช้เป็นพื้นไม้แล้วเพราะว่าไม่ได้แบบมาอยู่เยอะ
ประหยัดหน่อย
ก็ตรงนี้ราคาเดียวเท่ากัน
อยู่ใน
เท่ากันอ่ะ
ใช่ใช่
รวมกัน
ก็คือ2 ล้านเพราะนี่โครงสร้างเลย
อันนี้ก็คือ ตึกเดียวกับข้างล่างห้องนี้ก็ไม่ได้อะไรมากเลยมินว่าแบบ built-in เล็กน้อย
นี่ก็ง่ายๆ
ดูอินง่ายๆเลย
ใช่
ส่วนข้างบนก็เป็นโรงเรียน
เอาไว้เก็บ
ระเบียงกุหลาบเออ
ชายล้วน
ฮะ
ใช่
มันคือ
สวนกุหลาบ เดี๋ยวฟอยจะพาขึ้นไปดูโรงเรียนชายล้วนนะฮะคนเดียวไป
เอาไม่ดูเหรอ
แดดนะแดด
มันร้อน
ร้อนเหรอ
แดด
ห้องตรงไหนที่ chandelier เนี้ยมันร่วง
อ๋อชั้น3ค่ะพี่
อ๋อช่องที่น้องนกทำเรื่องไป
นี่ยังไม่ถึงดาดฟ้าเหรอ
ยังไม่ถึงอันนี้คือดาดฟ้า
อันนี้คือจบไปดาดฟ้าแล้วเรากลับไปตัวบ้านหลักใช่ไหมตอนนี้
อ๋อ โอ้ย โอ้ยมันเป็นเขาวงกตจริงๆด้วยป่ะ
ใช่ใช่มันเป็นเขาวงกต
อันนี้คือเราอยู่ในบ้านใหม่ที่ของมิ้น
บ้านใหม่ข้างบนโอเคโอเคเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่ต้องเดินกลับไปทางเดิม
เราจะกลับไปที่บ้านหลักของมิ้นโอเคไป
โอเค chandelier นั้นคืออันที่ร่วงที่เล่าให้ฟังหรือเปล่า
อันนี้เหรอ
อันนี้คืออันใหม่เพราะอันเก่าอ่ะร่วงแล้วมันแตกไปหมดเลยค่า chandelier เท่าไหร่นะแม่
200,000
200,000 คือทำบ้านมายังไม่ถึงปีเลยอะร่วงแล้วอะเหมือนนกมันไปเกาะแล้วก็จะกดลอกลงมาแม่งร่วงลงมาหมดเลยดีที่แบบไม่มีคนยืนอยู่เพราะมันแบบบาดแบบทุกอย่างหินไอ้
ทุกอนู
โอ้สงสารแม่บ้านเลยต้องเอามาเก็บเศษ
แต่สงสารคือความบานปลายมากกว่าเพราะว่าต้องซ่อมพื้นซ่อมราวแล้วก็ซื้อใหม่
รวมไปประมาณเท่าไหร่ที่มันบานจากเดิมที่เราไม่ต้องเสียเนี่ย
โอ้โห เกือบ500,000อะเพราะว่าต้องทำพื้นใหม่
คือจะซื้อใหม่ก็ทำทั้งบ้านไปเลย
นี่ฟอย
ใช่ทำพื้นใหม่ต้องทำทั้งบ้านเพราะมันเป็นพื้นไม้จริงเนี่ยมันยังมีรอยอยู่เลยพี่ขัดเท่าที่ขัดได้
นี่คือร่องรอยนี่นี่ ใช่เท่าที่ทำได้เท่าที่ซ่อมได้
โอ้มันก็บานไปเลยเนาะมันบาน
อันนี้บานเลยก็เป็น
นี่เนี่ยเป็นรอย
จริง
อุบัติเหตุ
ไปลงไปสรุปข้างล่างกันนะประมาณนี้ก็คือเป็นบ้านแบบ
ไป
homey อยู่กันหลายคน
ใช่ชั้นนี้ก็จะเป็น
ใช่
activity ของเด็กผู้ชายแต่ก็มีห้องพักอยู่ใกล้ๆห้องม่อนเผื่อจะได้ดึงสติบ้าง
ถ้าตามประสบการณ์เราไม่ช่วยนะเรื่องพระมาก็
เอาเหรอ
ข้อดีข้อเสียของการซื้อบ้านที่ไม่ได้อยู่ในโครงการจัดสรร
สำหรับมินถ้าให้เลือกก็ยังอยากสร้างบ้านเองอยู่พี่พอรู้สึกว่าพอเราอยู่ๆไปเราจะเจอกับสิ่งที่มันไม่พอเพียงแล้วก็ happy ที่คุณพ่อได้แบบต่อเติมให้ได้เมื่อไหร่ก็ได้คือถ้าเป็นบ้านโครงการปุ๊บเราก็ไม่รู้ว่ามันต้องทำเรื่องขอและที่สำคัญคือเรื่องวัสดุเนี่ยตั้งแต่อยู่มา7ปีก็คือนอกจากไม้ที่แบบเป็น
อ๋อโอเคโอเค ใช่ ก็แก๊ก
built-in ที่พอมันโดนแดดโดนฝนนอกนั้นไม่มีปัญหาเลย
อันนี้ดีเพราะว่าจัดสรรเนี่ยวัดดวง
เออ โชคดี
นี่คือหนึ่งเหตุผลที่ตั้งแต่แรกคุณพ่อไม่ได้ไปเลือกหมู่บ้านจัดสรรเพราะว่าเขาเป็นคนซีเรียสกับ detail เล็กๆน้อยๆพวกนี้ระบบไฟระบบทุกอย่าง
ค่า interior เหมือนเท่าราคาบ้าน
ใช่เข้าราคาบ้าน10 กว่าล้าน
โอ้
แต่มันก็จบไม่มีปัญหาระหว่างงาน
เพราะ แต่ก็จบแล้วก็เป็นฟังก์ชันที่เราอยากได้แต่แพง
ใช่ไหม
แต่ว่าวัสดุก็ไม้สักหินจริงอะไรอย่างนี้เลยนะ
อันนี้ดูเป็นแบบ material เหมือนแบบในคาเฟ่ในร้านอาหารแบบแพงๆอ่ะ
ใช่มินว่า
ร้านยุโรปอะไรเงี้ย
ใช่ไม้ดีไม้ดี
material built in สำคัญมากๆ
ถ้าย้อนไปได้สิ่งที่อาจจะอยากไม่ทำหรือทำเพิ่มเมื่อสร้างบ้านหลังนี้
คือมินตอบให้ทุกคนไม่ได้หรอกมันต้องลองมาอยู่มา
เออจริง
อืมอืม
ลองใช้งานมันถึงจะว่าอะไรตอบโจทย์กับเราแต่ที่สำคัญที่สุดคือเวลาเพื่อนสร้างบ้านทุกวันเนี่ยมินจะบอกเลยว่าห้องเก็บของต้องใหญ่
อืม บางคนทำแค่แบบชั้นแค่
ต่าง
ไม่พอ
ตู้เนี่ยสุดท้ายไม่พอ
built-in พอไหมอย่าง built-in อย่างเงี้ยบางคนทำแต่เอ้ยเนี่ย built-in ไว้เก็บผงเก็บแฟบเก็บผงอะไรอย่างเงี้ย
built-in เยอะๆ built-in เยอะๆ
ก็ไม่พออยู่ดีอะในใดๆกระเป๋าเดินทางถุงที่เราช้อปปิ้งมาแล้วเรายังไม่ได้เปิดใช้อ่ะมันจะมีวางตามนี่ขนาดไม่มีห้องแล้วนะ
พอไหม ตามบ้าน
นี่เขาแต่บ้านนี้เขาลูกสี่บ้านผมลูกคนเดียวอย่างเงี้ย3
พี่
คนใช่ไหมมีพี่เลี้ยงคนเป็น4อย่างเงี้ยก็ยังรู้สึกว่าไม่พอเลย
แม่บ้าน
ยังเห็นด้วยว่ามันต้องมีห้องเก็บของว่ะ
ไม่พอ ห้องเก็บของที่ใหญ่
EP นี้ก็คือสำหรับมิ้นก็คือห้องเก็บของจำเป็นมาก
ห้องเก็บของห้องเก็บของ
จำเป็นห้อง
ใครที่จะสร้างบ้านใหม่ต้องมีห้องเก็บของ
ห้องเก็บของหาเลย
ถ้าเราอยากให้บ้านสวยและดูสะอาดน่าอยู่อะ
ใช่
จริงว่ะ
ห้องเก็บของ
ใช่ใช่
เรา
สรุป
ผมชอบ
ผมว่า
ในความที่คุณพ่อเขาเนี่ยเขาเป็นคุณพ่อที่แบบเป็นคนที่คุมงบได้ถามว่าบานไหมไม่บานนะ
ใช่ ใช่ อืม
ในราคาขนาดนี้แล้วอยู่ใจกลางเมือง1 กิโลเป็นอโศกแล้วนะครับแกมมี่แล้วนะนิดเดียวเอง
อืมใช่
คือจะบอกว่าอยู่ตรงนี้มาจนชินเพราะมันออกได้หมดเลยพี่ลาดพร้าวรัชดา
จริง
อืม
อนุสาวรีย์ก็เลยเลือกตัดสินใจที่จะซื้อที่ดินแพงหน่อย
อันนี้เท่าไหร่
20
แปลงนี้ใช่ประมาณนี้ค่ะพี่แต่ตอนนี้น่าจะ 30
แสดงว่า30 ที่เราพูดตอนต้นไม่ได้รวมที่ดินนะจ๊ะ
บ้านเดี่ยว ก็คือที่ตรงนี้50 ล้าน
ใช
ใช่เพราะว่า
่จ้ะเราลืมรวมที่ดินจ้ะ
ที่ดินเนี้ยมันใจกลางเมือง
ไอ้บ้า
มันใจกลางเลยมัน
จริงๆ
50 ล้าน
รัชดา
มึงแล้วเขาซื้อไว้เมื่อ7-8 ปีที่แล้วแล้วตอนนี้จะเท่าไหร่
ตอนนี้ไปไหนโอ้ยตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
โหตอนนี้น่าจะ 30กว่า 50ผมชอบนะผมว่าเป็นบ้านที่ดูเป็นบ้านคนจริงๆดีไม่ได้เป็นบ้านดาราที่แบบประดิษฐ์ให้มันสวยงาม
ใช่
สวยงาม
ให้แบบว่ามุมนี้เป็นมุมแบบว่าถ่ายรูปอย่างเดียวเลย
แล้วบ้านไหนคนเยอะๆผมว่าดูบ้านมิ้นไว้อะไรที่มิ้นบอกเนี่ยคือบ้านนี้ลูก4 คนแล้วโตทุกคน่น่ะใช่ใช่
ใช ค่ะ
ขอบคุณมิ้นท์ชาลิดามากๆนะครับที่วันนี้
ขอบคุณค่
ครับครับข
มาเปิด
ะ
อบคุณครับขอบคุณจ้า
บ้านนะเราไม่ค่อยเปิดบ้าน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้า
ใครนะนอกจากช่องเขาเองและตอนนี้ธุรกิจเยอะแยะมากมายทำอะไรบ้าง
ขอบคุณจ้า มีอะไรบ้าง
ใช่ค่ะตอนนี้นะคะก็ทำไอศครีมมินิโต้นะคะแล้วก็ทำช่อง
นอกจากละคร
YouTube กับน้องม่อนเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ช่วยงานพี่ผาตอนนี้ก็เราจะทำ
ครับ
โรงแรมที่เขาใหญ่
กี่ปีแล้วอะ10
12 ปีค่ะ
หมายถึงโรงแรมมาเหรอ
ไม่เขาคบกันมานาน
ภูผา เตชะณรงค์
นะ
อันนี้ภูผาแก่งดังภูผา
เอ้ยเออว่ะ เออว่ะเฮียผา
ครับครับอันนี้
อันนี้ ผู้ด่าง
อ๋อ5 บาท มีห้องเต้นด้วยนะฟอย
ไม่
เอาซ้อมเต้นเหรอ
อ๋อนี่
เป็นห้องโยคะ
ไป
ไหนเรียน acting ดิถ้ามึงเรียน acting
<coughs> มาครู
สอนเรียน acting
ทำไมวันนี้มึงส่งเยอะมากนะ เยอะไปเกินค่าตัวนะลองพูดพร้อมๆกันคำว่าขอบคุณ
จ้า
ขอบคุณ
ในหลากหลายอารมณ์มองตาตัวเองและพูดคำว่าขอบคุณ
ขอบคุณ
แบบรู้สึกโกรธตัวเองนิดนึงขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณที่ว่าเขาขโมยรถคุณไป
ขอบคุณ
รับอยากช่องสาม เคหสถานบานปลาย EP นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าพ่อน้องมิ้นเก่งขนาดไหน
เออ
นี่ไงคลิกนี่เลยครับหลังนี้เต็มๆดูตรงนี้
พ่อทำอะไรได้บ้าง
พ่อ
พ่อ
ทำอะไรบ้างพูดมาสิ
พ่อทำอะไร ลอกสวน
ลอกสวน
รอบสวนขุด
ขุดดิน
ทำอะไรอีก
ดิน
ก่ออิฐ
ก่ออิฐ
ก่ออิฐทาส
ฉาบทาสี
ี
ทาสี